จทพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีคุณภาพที่ตอบโจทย์ความต้องการนะครับของคนในประเทศนี้ของคนในประเทศเพื่อนบ้านที่จะทาให้พวกเราเนี่ยครับทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นปัจจุบันนี้เรามีสินค้าทั้งหมดอยู่30รายการนะวันนี้เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่าเตียเยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกและข้อนะครับกล่องสวยๆแบบนี้ไหนใคร้างครับ ที่เป็น,นโฟกอัสกุปที่ได้ทานผิดภันเดียของเราบ้างกระน,นับนโอ้หลายท่านทีเดียวเป็นไงครับ<ป>อันดับแรกคืออร่อยครับปรกาแรกที่ได้ทานนะครับอร่อยคุณภาพเป็นไงครับสุดยอดมากเดี๋ยวนี่มาฟังประสบการณ์ของคนที่ได้ใช้ผิดทันไปว่ามันยอดเยี่ยมอย่างไรแน่นอนที่สุดครับเราจะต้องทราบ,บก่อนว่าผิดทังตัวนี้ตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องอะไรบ้าง เราก็ม so ีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรคไข้เจ็บที่มีโอกาสเกิดขึ้นที่ทุกๆคนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับในอนาคตและอาจจะมีนะครับญาติพี่น้องของเราที่ตอนนี้เนี่ยถูกไัยเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีความเสี่ยงนะครับเกี่ยวเรื่องโรคกระดูกกระข้อถ้าเราที่สุดเพิ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นพอเกิดปัญหาตามมาทําให้เราปวดทุกทรมานเสี่ยงให้จ่ายมากพายนะครับกับการจำลนงนชีวิตต่อไปซึ่งวันนี้นะครับอยากให้พวกเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวในเรื่องของ โรคกระดูกกระพาะและยิ่งในเรื่องของโรคกระดูกคุณเอาล่ะเราไปติดตามดูนะครับเพราะว่าคอยนะครับให้พวกเรามีความค <c oughs> วามเข้าใจเ <c oughs> พิ่มมากขึ้นก่อนว่าโรคกระดูกเกิดขึ้นได้ไงนะครับกระดูกของเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับเอาละ่ะแน่เราที่สุดครับถ้าพวกเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็จะทําให้นะครับเราส่งต่อความเชื่อมั่นเวลาพูดเกียกับใครคนก็เชื่อมั่นนะครับเพิ่มมากขึ้นพูดถึงกระดูกเนี้ยง่ายที่สุดทุกคนมีอยู่แล้วอ่า ว่ากระดูกเป็นโครงสร้างที่แข็งที่สุดในร่างกายของเรานะครับจะให้เรามีนะครับรูปร่างนะครับที่คงสภาพอยู่ได้ถ้าไม่มีกระดูกยังไงครับก็ายากที่จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับที่ของกกระดูกของเราทรให้นะครับเราสามารถยืนได้ทําให้เราสามารถนั่งได้หรือเป็นอะไรได้นะครับสามารถป้องกันเอวอ่อนภายนในเช่นกระโหลกศีรษะของเรานะครับป้องกันนะครับส่วนที่เป็นสมองซึ่งสาคัญ เป็นแหล่งเก็บสะสมแร่ธาตุทัหน้าที่นะครับเป็นจุดเกาะนะครับของกล้ามเนื้อแนต่างๆโดยเฉพาะที่ในข้อต่อของร่างกายของเราเป็นแหล่งผลิตนะครับให้เลือดขาวหรือให้เลือดแดงให้กับร่างกายของเรานะครับนี่คือส่วนที่เราเรียกว่ากระดูกที่เราไปดูนะครับช่วงนะครับของการสร้างมวลกระดูกตั้งแต่เล็กๆนะครับเราก็จะมีการอายุน้อยๆมมีการสร้างมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งถึงอายุสาสิบปีช่วงแรกของสาสิบปีแรก นะครับเราจะมีมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นกขึ้นจากอาหารการกินที่เข้าสู่ร่างกายของเราช่วงถัดไปก็คือช่วงอายุ30-45ปีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นะครับเราสามารถในการสร้างมวลกระดูกกับการสลายกระดูกเจะเสมอกันพอๆกันจนกระทั่งอายุ45ปีไป50ปีหลายคนเรียกว่าเป็นช่วงที่เข้าสู่ปลายทองก็จะมีการสลายมวลกระดูกที่มากกว่าการสร้างกระดูกเพราะฉะนั้นกระดูกมวลกระดูกของเราก็จะแย่ลง ลดน้อยลงในท้ายที่สุดเราก็จะป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งที่เป็นโรคความผิดที่เราเรียกว่าโรคกระดูกพุุนนะครับเอาล่ะถ้ามาดูว่าการสลายกระดูกกับ<ฮ>การสร้างกระดูกมันใช้เวลาแตกต่างกันมากไวเท่าไหร่เพราะว่าการสร้างกระดูกเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึงส6สัปดาห์หรือประมาณ4เดือนแต่การสลายกระดูกเนี่ยใช้เวลาแค่4สัปดาห์หรือแค่เดือนเท่าน,นั้นเองอัตรา4ต่อ1ที่เดียว เราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถสร้างกระดูกได้ดีพอจากสารอาหารต่างๆที่จําเป็นซึ่งมีอะไรบ้างเนี๋ยเรามาดูต่อไปนะครับเอาล่ะทีนี้พูดถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่เมื่อมีการสลายกระดูกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจากอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นตลอดจนสารอาหารที่เรารับเข้าสู่ร่างกายของเราไม่เพียงพอและน่าต่างๆก็จะทําให้เราเ่ยป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งซึ่งเป็นโรคท้องผิดเมื่อยายุเพิ่มมากขึ้นนั่นคือโรคกระดูกพุนโรคกระดูกพุนนะครับ ถ้าเราเป็นแล้วมีปัญหาแน่นอนใหม่ๆเราไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะป่วยเป็นโรคนี้เมื่อไหร่แต่เมื่อรู้ก็สายเสร็จแล้วส่วนใหญ่รู้เมื่อไหร่ครับรู้ตอนที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วั่นก็คือกระดูหกหักเร่ยกกระดูกกระดูกหักเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆสําหรับคนที่อายุเพิ่มมากขึ้นอายุเพิ่มมากขึ้นโดยที่โรคในกลุ่มนี้ ถือว่าเป็นโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของโลกที่เป็นอันดับสองรองจากโรค <ไป S 1> หัวใจและก็โรคหลอดเลือดทั่วโลกนะครับได้มีคนที่ป่วยโรคนี้ประมาณ2 0 0ล้านคนเยอะไหมสองร้อย200ล้านคนเยอะมากนะครับสองร้อยล้านคนกระดูกทุนเกิดจากการที่แคลเซียมนะครับสลายออกจากกระดูกมากกว่ากา,ารสร้างมวลกระดูกทำให้ความหานาแน่นของเนื้อกระดูกลดน้อยลดไป ส่งผลให้นะครับมีรูพุนแตก่างกิดขึ้นออและรูพุนตรงนี้เมื่อสลายแต่เสี้ยวมาเป็นรูพุนกว้งางขึ้นสุดท้ายความแข็งแรงของกระดูกก็จะลดน้อยลงไปเมื่อรับแรงกระแทกที่ปกติเคยรับได้เพราะกระดูกพุนก็ไม่สามารถรับได้เป็นเหตุที่ทาให้นะครับเ,ออเกิดโรคที่ตามมาและก็คือโรคกระดูกพุนส่งผลให้กระดูกหักตามมาครับ10%อร์เซของคนไทย 65ล้านคนมีคนไทยที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพุน6.5ล้านคนครับเยอะไหม<ด>ส่วนหนึ่งรู้ส่วนหนึ่งไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามัน,มนเป็นโรคที่เกิดขึ้นเมื่อเราอายุนะครับเพิ่มมากขึ้นกว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วเป็นทั้งในผู้หญิงและก็ในผู้ชายเดืองในสามของผู้หญิงเนี่ยอายุเกิน60ปีนะครับที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพุนผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายก็เดือในห้า ของผู้ชายที่อายุเกิน60ปีที่ป่วย็ะโรคกระดูกครับปี2554ผู้หญิงไบทองมีอยู่ทั้งหมด6.7ล้านคนในห้องนี้ยังไม่มีใครที่เข้าสู่ใบทองเลยใช่ไหมครับไม่มีเลยนะครับว่าอายุ18อายุ18ถึง25ไม่มีใครที่อายุ45ขึ้นไปนะครับเราพบว่ามีนะครับ19.8เซ เป็นโรคก,กระดูกสันหลังคุณแล้วก็33.6เปอร์เซ็นประมาณ900,000กว่าชีวิต ь, ที่เป็นโรคก,กระดูกสโคกรุ่นแม่พุมที่สัหลังก็ุนที่สโคบเราไปดูต่อนะครับแลผู้ชายครับผู้ชาย5.5ล้านคน4นะครับก็ประมาณ250,000คนเป็นโรคก,กระดูกสันหลังพุ่นแล้อีก12.6เปอร์เซ็นต์คือประมาณเกิด700,000คนที่ เป็นโรคกระดูกสะโพกหุ่นเราไปดูตัวเลขต่อไปน,นะครับเพราะว่าผู้หญิงวัยทองอเสี่ยงเป็นโรคกระดูกหุ่นมากกว่าผู้ชายวัยทองสี่เท่าแสดงว,ว่าผู้หญิงเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายเกี่ยวกับในเรื่องของฮอร์โมนที่ดีสวดเกี่ยวข้องผู้หญิงวัยทองกระดูกจะสูญเสียแคลเซียมประมาณหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีแสดงว,ว่ากระดูกก็จะบางลงปานลงเวลานะครับไปวัดมวลกระดูก ซึ่งวัดควนมหน่ของกระดูกของเลือร่ต่กงๆที่อยู่ในกระดูกแค่เทนงซียมว้ไต่างๆก็จะพบว่ามันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆในซอกก้เ์เนต์ถ้าเรารับแคลเทเซียมไม่เพียงพอก็จะทําให้กระดูกของเราบางลงบางลงลงสุดท้ายเป็นเหตุที่ทําให้เรานะครับเกิดปัญหาโรคกระดูกพุนส่งผลเสียให้เป็นโรคกระดูกสะโพกหักเมื่อเกิดกระดูกหักเกิดขึ้นก็มีความสูญเสียนะครับมีความเจ็บปวดทรมาน่างแสนสาสทุกสามวินาทีนะครับมีกระดูก ทุกท22วินาทีนะครับที่คนกระดูกสันหลังหักแล้วเราพบว่านะครับกระดูกแขนหักประมาณ1.7ล้านคนต่อปีที่ทั้งโลกนะครับกระดูกสะโพกหักนะครับ1.6ล้านคนต่อปีกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังหักนะครับ1.4ล้านคนต่อปีเยอะไหมเยอะมากี่ป็อส่วนที่เป็น,น,นโลกกระดูกคุณแล้วกระดูกต่างๆที่หนะักตาม33%ของผู้สูงนะครับต้องพิการ และไม่สามารถดูแลตัวเองได้1ปีหลังจากสะพกโพกโรคสะโพกกเมื่อหักแล้วต้องนอนในโรงพยาบาลอาจจะต้องได้รับการผ่าตัดเพึ่ง1ปีนะครับจะพบว,ว่าบางคนไม่สามารถดูแลชีวิตัวเองได้ความท่านพินการ1ใน6คนจะเสียชีวิตภายใน1ปีหลังกระดูกสะโพกหักเห็นไหมเพราะมันด,แดนแรงมากฉะนั้นกระดูกสะโพกหักซึ่งเป็นผลลัพธ์จากกระดูกริ ทำให้นะครับเมื่อเราป่วยแล้วมีโอกาสเสียชีวิตนะครับภายในหนึ่งปีแสดงว่าหนึ่งในหกคนที่เป็นมีโอกาสเสียชีวิตถ้าไม่ถึงเสียชีวิตมันเกี่ยวข้องกันยังไงเนื่องจากว่าเมื่อไหรที่กระดูกสะโพกคนที่กระดูกสะโพกหักไปไงครับส่วนใหญ่ต้องล้หมอน,นอนฟูอยู่ในโรงพยาบาลนอนแน่นิ่งอยู่กับบ้านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อนอนนิ่งอยู่กับบ้านก็มีความเสี่ยงที่จะป่วย็ะโรคปอดอ่ะเช่นปอดอักเสบ นอนนานๆมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคแข็งปอดทับเมื่อป่วยโรคแข็งปอดทับก็มีการติดเชื้อตามมาคนที่นอนป่วยนานๆภูมิต้านทานในร่างกายจะลดน,อน้อยลงเสมอๆมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคติดเชื้อในระบบต่างๆของร่างกายใน,ในระบบทางเดินอาหารในระบบทางเดินหายใจในระบบปัสสาวะสุดท้ายก็ติดเชื้อภูมิต้านทานต่ำสู้สกับเชื้อโรคไม่ได้ติดเชื้อในกระแสเลือด ก็เป็นเหตุที่ทําให้ผู้ป่วยนี้เสียชีวิตเรียกว่าหนึ่งในหกนายเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันปัญหาเรื่องกระดูกหักตั้งแต่แรกโอกาสที่จะกระดูกสะโพกหักกระดูกสันหลังหักก็จะไม่เกิดขึ้นทําให้เรามีโอกาสที่จะมีผู้ป่วยดาวขึ้นหนึ่งในสามนะครับจะเสียชีวิตภายใน5้าปีฉะนั้นในปีแรกมันจะเสียชีวิตแต่ภายในห้าปีนะครับแสดงว,ว่ามีห้าสเซที่กระดูกสะโพกนะหักแล้วบอกได้เลยว่านะครับ คนนนี้วิอกโลกนะคับพยายามอ่อนโลกได้ว่ามี50นะครับอีกครึืง่งนึงที่จะต้องเสียชีวิตภายใน5ปีเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลกระดูกของเราให้ดีเด้วยไหมครับโ <Okay. S 1> <Okay. S 2> อเคก็ไปดูนะครับผู้หญิงและผู้ชายอายุเกิน80ปี1ใน3ของผู้หญิงกลุ่มนี้เสี่ยงต่อกระดูกสโคกหักแสดงว่าพออายุ80ปีหึใน3ของผู้หญิงมีโอกาสเป็นโรคนี้ที่มีโอกาสหักนะครับ เสียชีวิตเองหนึ่งปีแสดงอายุมากขึ้นมีโอกาสที่เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้ามองเทียบกันในอายุ80เท่ากันผู้หญิงกับผู้ชายก็บอกว่าผู้ชายกระดูกสมองน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงเป็นมากกว่าแต่ถ้าเป็นแล้วเป็นไงครับผู้ชายมีโอกาสตายสูงกว่าแสดงว่าความภูมิต้านทานของผู้ชายความแข็งแรงของผู้ชายเวลาป่วยแล้วเนี่ยผู้ชายจะทนน้อยกว่าผู้หญิงแสดงว่าตายมากกว่าผู้หญิงนะครับเอาละ เราไปดูนะครับปัญหาจริงๆมันะปัญหาจริงๆอยู่ตรงที่ว่าคนไทยเนี่ยขาดแคลนเซียมครับขาดมากเท่าไรแค่ไหนความต้องการในการใช้แคลเซียมนะครับในแต่ละวันเนี่ยที่เราควรต้องได้จากอาหารก็คือแ0 0ร้อยถึงหนึ่งพันมิลลิกรัมต่อหนึ่งวันแต่ผลสำรวจเราเพบว่าคนไทยนะครับเราได้รับแคลเซียมเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย3ามร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิกรัมเท่านั้นเมื่อเทียบกับ8 0 0ร้อยถึงหนึ่งพัน เรานะครับน้อยกว่าปกตินะครับได้แค่ประมาณหนึ่งในสามตัวนั่นเองหนึ่งในสามตัวนั่นเองและคนเพราะว่าคนไทยเนี่ยดื่มนมน้อยกว่าคนทั่วโลกนะครับแค่ไหนครับประมาณหนึ่งในเจ็ดหรือเจ็ดเท่าตามกว่าในประเทศเอเชียเน,นี่ยนนะประมาณหนึ่งในสิบจะเหว่าคนไทยมีภาวะเสี่ยงในการที่จะขาดแคลเซียมมากกว่านะครับคนในเอเชียกับคนทั่วโลกนี่เป็นเหตุผลที่นะครับสำคัญที่ทําให้ กระดูกคุณเร็วกว่าคนในประเทศการดูดซึมแคลเซียมเนี่ยเราจะนะครับดูดซึมได้น้อยมากถ้าเด็กเล็กๆควาสามารถในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเราจะดูดซึมได้ประมาณ60%แต่พออายุมากขึ้นเราจะดูดซึมได้น้อยน้อยลงก็อยลงแค่ไหนจะลดการดูดซึมลงเหลือแค่15-20%ไม่มีทางที่จะได้ถึง25%และขึ้นกับชนิดของแคลเซียมนะครับที่เรา ได้จากอาหารหรือได้จากอาหารเสริมชนิดต่างๆและถ้าได้วิตามินดีรูมด้วยนะครับจากอาหารและจากสาแสงแต่ก็จะทําให้การดูดซึมแคลเซียมเีดีขึ้นจะทําให้เราได้รับแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายในร่างของเราเพิ่มมากขึ้นเรามาพูดถึงหน้าที่ของแคลเซียมสิบนิตงแคลเซียมช่วยในเรื่องอะไรครับแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญนะครับอย่างยิ่งในร่างกายของเราที่จะมีปริมาณประมาณสองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวของเราและส่วนมากอยู่ในไหนครับอยู่ในกระดูและก็ ฟันของเรานะครับเสริมสร้างกระดูกให้ได้ฟันที่แข็งแรงช่วยในการขับตัวเลือดเลือดของเราจะแข็งตัวไม่ได้ถ้าไม่มีนะครับแคลเซียมต้อมาเกี่ยวข้องด้วยช่วยในการทํางานของกล้ามเนื้อและเซลล์ประสาทกล้ามเนื้อของเราจะหดตัวนะครับทายตัวต้องเกี่ยวกับแคลเซียมด้วยช่วยในการทํางานของกล้ามเนื้อหัวใจให้เป็นปกติถ้าเราขาดแคลเซียมมากเกินไปเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจวายรักษาสมดุลกดดันในร่างกายของเรากระตุ้นการทำงานของโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบที่เป็นส่วนประกอบของอินซา์ เป็นองค์ประกอบสำคัญของสารคลายชีพที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราคงสภาพอยู่ได้นี่คือหน้าที่หลักๆนะคนรับของแคลเซียมร่างกายของเราจะปรับระดับแคลเซียมในเลือดให้คงที่เพื่อนะครับให้การทำงานของระบบต่างๆที่ต้องใช้แคลเซียมให้ทำงนานได้ดิแต่เมื่อไหรที่แคลเซียมในเลือดของเราลดน้อยลงนะครับเราก็จะมีกลไกในร่างกายของเราที่ดึงเอาแคลเซียมจากกระดูกในร่างกายของเราเพื่อ ออกมาสุนะครับระบบไหในเล,เลือดของเราเพื่อรักษานะครับแคลเซียมในเลือดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับแคลเซียมจะอาหารถ้าไม่เพียงพอกระดูกจะสลายแคลเซียมนะครับเพื่อให้เลือดของเราเรักษาระดับแคลเซียมในเลือดได้นะครับเอาละเราไปดูนิดนึงนนะครับต่อไปเรามาดูว่าคนที่ขาดแคลเซียมเนี่ยจะเกิดภาวะอะไรบ้างอันดับแรกเลยครับคือมุนกินง,ง่าย มีอาอันเหน็บที่นิ้วมือนิ้วเท้ารอบปากเกิดอะคิวบ่อยกล้ามเนื้อมีการต่งตัวชากระตุกนะครับอาการจจมือจีบมีอาการเกรงและอิสัะถ้าอาดแคลเซียมดนแดงจะเกิดโรคที่ตามมานั่นก็คือโรคหัวใจล้มเหลวผู้ที่มีความเสี่ยงนิดหนึ่งย้อนไส้เกลับไปผู้ที่มีความเสียเส่ยงต่อการขาดแคลเซียมผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครร แล้วก็ผู้ทิ่ไปทนักกีฬาต่างๆที่ต้องอาศัยมวลกระดูกที่แข็แงแรงผู้ที่ทานอาหารบางส่วิรัตก็จะมีโอกาสได้รับแคลเซียมน้อยกว่าผู้ที่ทานปกตินะครับผู้สูงอายุทุกคนมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลเซียมนอกจากแคลเซียมซึ่งเป็นสารที่สําคัญแล้วยังมีแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งที่สําคัญใกล้เคียงกับแคลเซียมเพราะแมกนีเซียมจะช่วยในกระบวนการของการสร้างกระดูกและฟัน โดยที่มีหน้าที่สําคัญในกระบวนการสังเคราะห์นะครับและควบคุมการส่งแคลเซียมนะครับเข้าเซลล์ออกเซลล์สะสมส่วนของแคลเซียมกับแรเซียมที่ดีที่เราควรได้รับจากอาหารนั่นก็คือประมาณ2ต่อหนึ่งนะครับสดสนที่ดีจะช่วยทําให้ป้องกันโรคหัวใจหน้หลอดเลือดได้ช่วยควบคุมนะครับการเต้นของหัวใจนะครับลดปัญหาหัวใจวายหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดแดงแข็งตัวดีนะครับความดันเลือดสูงสามารถป้องกันได้แล้วก็ป้องกันการเกิดติ้ว ในกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยนะครับเราไปดูว่านะครับแคลเซียมที่ดีที่จะช่วยให้การดูดซึมเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเรานั่นก็คือแคลเซียมอะมิโนแอซิดกีเลตจะช่วยร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้มากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอยู่ที่70%ในขณะเดียวกันแคลเซียมอะมิโนแอซิดกีเลตจะช่วยร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้มากกว่าแคลเซียมออกไซด์ถึง4เท่าหรือ400%นะคยเปร์เซ็นนะครับ การเลือกทางดิบปันแคลเซียมเราก็มีหลักในการเลือกหนึ่งก็คือความสามารถในการนาไปใช้ได้จริงนั่นก็คือไบโอวอมโพสิตี้นะครับส่วนที่2นะครับที่เราต้องพิจารณานนั่ก็คือความสามารถในการดูดซึมเข้าสู่ด้านการสุเรานะครับแอปสองแอปสองคอมโพสิตี้นะครับความสามารถในการดูดซึมความสะดวกในการรับประทานว่าได้เป็นชนิดไหนจะเป็นแบบเม็ดก็จะโค้งได้เป็นแบบกลมมากนะปริมาณแคลเซียมที่อยู่ในผลิตภัณชนิดนั้นๆว่ามีมากน้อยแค่ไหนกี่กิโลกรั แล้วก็ส่วนผสมอื่นใช่นแมกนีเซียมมีไหมมีสัลกสีไหมหรือมีเฉพาแคลเซียมอยเดียวมีวิตามินตีผสมอยู่ด้วยหรือไม่ครับต้องตามสัจจ사항เตือนและที่สำคัญราคาต้องเหมาะสมราคาต้องคุ้มค่ากันอย่าแพงเกินไปแต่เซียมส่วนใหญ่นะครับที่มีขายอยู่ที่ตู้ไปก็เป็นแบบแมกนีเซียมที่ประมาณสักหนึ่งพันครับก็ถือว่าเป็นแมกนเซียที่โตมากนะครับเราจะมีวิธีไหนที่เราสามารถรับแคลเซียมที่ได้มากกว่าปกติจัดแยกออกในตู้ที่ที่ขนาดสุดๆที่ประมาณสักหนึ่ง ะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าในบริการของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณกี่กิโลกรัมในหนึ่งกล่องนะครับของบริการของเตียงเราจะมีนะครับปริมาณทั้งหมดอยู่ที่1,500มพันริกรัมหรือ15บกรัมถ้าเทียบกับต่อเม็่1หกรัมเท่ากับมากกว่ากี่เท่า15เท่าหรือ15บห้าเป็นเยอะไหมครับเยอะมากนะครับเราไปดูว่าเรื่องเราเตียงเนี่ยเกิดจากที่ผมมองว่า การที่จะทําให้นะครับเราตอบโจทย์ความต้องการนะครับของผู้ที่สูงอายุเพิ่มมากขึ้นที่มีปัญหานะครับเจ็บปวดจากการทุกข์ทรมานที่เคลือบกระดูกคูนแล้วกระดูกสันหลังหักบ้างต้องได้รับการผ่าตัดหรือกระดูกสะโพหกหักแล้วต้องนอนในโรงพยาบาลเป็นเวลาเป็นระยะเวลายาวนานและนำไปสู่การที่หลายท่านเนี่ยเรียกว่าสูญเสียนะครับรบุคคลที่เรียกว่า อยู่ในครอบครัวของตัวเราแล้วต้องจัดโรคนี้ไอเนี่ยด้วยภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากกระดูกครับเช่นภาวะติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นเกียร์เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกแปถ้าไมเราถึงใช้ชื่อเดียร์ที่ใช้ชื่อเกียร์เนี่ยื่องาจเตียร์นะครับคืออะไรครับขวานเราจะพบว่าความแข็งแรงไหม ความส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภูเขาระครับสูงๆเรียกว่าขึ้นเขาได้แบบแข็งแรงมากมีความแข็งแรงมากจะขึ้นเขาได้แข็งแรงขนาดนั้นกระดูกและท่อต้องแข็งแรงนะครับต้องแข็งแรงมากๆในขณะเดียวกันเขาฟางเป็นไหแข็งแรงไหมแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหมมีประโยชน์มากๆจึงเชื่อมเรื่องนะครับว่าเปล่งคาของเราเนี่ยตั้งชื่อดีเพราะความแข็งแรงของกระดูกและท่อของฟาง ในการขนาดเดียวกันเขาความมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างที่รูจจึงให้ผลรับรู้แรงที่บำดุกระดูกและข้อของเราว่าเตี้ยทีนี้ในส่วนประกอกบของเตียเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นสารอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกและข้อให้แข็งแรงครอบคุณค่าสูงสุดให้กับกระดูกและข้อต่อในร่างกายของเรา<ม>เราไปดูว่าส่วนประกอกบมีอะไรบ้างครับส่วนประกอบที่สําคัญหลักๆที่ช่วย เพิ่มทัแคแเซียมในร่างกายของเราเพิ่มทังคอนลนเจนด้วยนะครับเพิ่มทัคคอนดอยตินที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูกอ่อนตัวแรกนั่นก็คือนะครับซาร์คาติเลตหรือว่ากระดูกอ่อนตาฉลามซึ่งมี6,300มิลลิกรมัมแคลเซียม 10, เป็น20%ถึง30มิลลิกรัม30มิลลิกรมัขรกรมของแคลเซียมนี้เราดิกดดูว่าถ้าดูดซึมได้นะครับประมาณไม่เกิน20% หรือ20%กว่าบาทสำหรับแคลเซียมไอโอดิสเทเล่เนี่ยเราก็จะได้แคลเซียมนะครับจากการดูดซึมเข้าไปเนี่ยเราจะได้แคลเซียมจากการทานหนึ่งซองอยู่ที่ประมาณ600-750มิลลิกรัมจากอาหารอื่นความต้องการของเราคือนะครับ100-1000มิลลิกรัมสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ต้องการ1200มิลลิกรัมก็ถือว่าหนึ่งซองต่อวันถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแมกนีเซียมมีแอลอาไลน์โมโนไฮโดรคลอรไลด์นะครับ1000มิลลิกรัมแมกนีเซียมนะครับ1300มิลลิกรัม แล้วก็นะครัสเบฟโกนอยนะครับอีก9 0 0มิลลิกรัมและรวมๆแล้วทั้งหมดอยู่ที่15,000มิลลิกรัมเราไปดูนะครับกระดูกอ่อนปลาฉลามมีอะไรที่สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อด้านกายของเราตัวมันเองเนี่ยมีแทลเซียมอยู่ที่16ถือว่าสูงมากแล้วก็มีโปรตีที่8อร์เซ็นตมีคอลลาเจนที่เป็นส่วนประกอบที country, ่สำคัญที่ทำให้กระดูกของเราคงโครงสร้างอยู่ได้ข้อต่อต่าง เราทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพต้องมีคอลลาเจนนะครับที่เป็นส่วนประกอบที่สําคัญมีไกโคออาริโนไนแคล์และก็คอมไนตีที่เป็นส่วนประกอบที่สาคัญในกระดูกนะครับปอดของหน้างกายของเรานะครับจะช่วยบรรเทาในเรื่องของโรคข้อเสื่อมและการอาักเสบของข้อได้ด้วยนะครับสำหรับกระดูกอดการฉลามแล้วก็กระตุ้นผิวด้านทาในให้กับร่างกายของเราได้ส่วนประกอบที่สำคัญอื่นๆมีเแคลเซียมนะครับอยู่ที่สามพัมิลลิกรัม ที่คุณประโยชน์ของแคลเซียมผมได้พูดถึงไปแล้วแอลอาเจนีนถือว่าเป็นโปรโตีนอะมิโนโอแอซิดนะครับที่สำคัญในเรื่องของการช่วยต้านพิษละลาช่วยขยายหลอดเลือดที่หลายคนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้อยู่แล้วแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งที่ต้องทำงานร่วมกับแคลเซียมในอัตรารอรดูซึมอยู่ที่2ตอนเดือนนะครับเป็นสารที่สำคัญที่เป็นส่วนที่ทำให้กระดูกและฟันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีไซตัสไบอโอฟาร์มอยด์ที่เป็นสารต้านพิะลานะครับช่วยนะครับเสริม การผลิตคอลลาเจนและเอลัซตินเกี่ยวกับที่กระดูกอ่อนแล้วก็ฝ่งมีกระดิ่งชันด้วยนะครับคระดิชันช่วยในเรื่องอะไรหลายตัวแปรที่ต้องใส่กระิ่งชั้นไปด้วยเนื่องจากว่าคระดิชันเนี่ยตัวมันเองสามารถป้องกันนะครับการผุหรือสลายได้ด้วยและที่สำคัญสามารถลดการอักเสบของข้อต่างต่างได้ลดการอักเสบของข้อชนิดรูมาตอยนะครับแล้วก็รวมทั้งการเสริมสภาพของร่างกายเพื่อเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมีสังกะสีที่เป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุที่สำคัญ ที่ช่วยนะครับให้การทางานในเอนไซม์ของร่างกายเราดีขึ้นทําให้แผลต่างๆในร่างกายของเราดีขึ้นนะครับและช่วยการเติบโตของกระดูกอ่อนด้วยนะครับเรามาดูว่าโดยรวมแล้วเตี่ยนนียผลิตออกมาเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรครับตอบโจทย์ในเรื่องไหครับช่วยบรรเทาหรือรักษาโรคกระดูกและข้อเสื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพที่คือเรื่องแรกทําให้กระดูกอ่อนที่ข้อต่อแข็งแรงยึดจุดตัวสูงทนต่อแรงกระแทกได้ดีลดการเสียดสีระหว่างข้อต่อนะครับใครมา ช่วยได้ดีช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดกักข้อและกระดูกได้ช่วยเพิ่มความสามารถในการดึงน,น้าหล่อลื่นนะครับเข้าสู่กระ่างข้อเพิ่มมากขึ้นทาให้ปริมาณองกระดูกแข็งแรงขึ้นแก้ปัญหาในเรื่องของโรคกระดูกุดได้นี่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใครก็แล้วแต่อายุเนี่ยเกิน 40, 40ขึ้นไปนะครับควรต้องรีบทานแต่ถ้าใครที่คิดว่าตอนน้อรับอาหารต่างๆมีแคลเซียมไม่เพียงพอทานนมน้อย ควรรับประทานตั้งแต่เดินเพื่อป้องกันภาวะกระดูกพรุนที่เป็นความเสี่ยงที่สําคัญเมื่อเรามีอายุเธอมาึ้นที่เ,เ,เก,ก,กินเรื่องรารต่างๆนะครับของไอเดียวิธีรับประทานทาไงครับได้หนึ่งซองนะครับได้หนึ่งกล่องค่ับหนึ่งกล่องจะมีทับบ้งหมดสิบห้าซองชีกซองออกมาแล้วผสมลงในน้ําน,นะครับน้ําจะเป็นสีส้มรสชาติจะเป็นรสส้มอร่อยอร่อยมาไปชื่นชอบกับตัวคอลลาเจนไปแล้ว มาเจอรถลออของนะครับเดียเข้าไปอ้าวอ่อยกว่ากี่นะผสมน้ำก็ประมาณถึงร้อยยี่ถึงร้อยหมิลลิตรนะครับกระหยาบให้เท่ากันละลายน้ำง่ายแล้วก็อยู่ได้บางรัฐเป็นสองจะเป็นตัวอ่านเช้าก็ได้นะครับก่อนนอนก็ได้ให้เราสะดวกขึ้นเพราะก่อนนอนเราหลายท่านบอกก็ต้องทานไตรโดวีแล้วจะสับปียังไงถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดทานก่อนเราให้ทานเดียก่อนสักประมาณ20-30นาทีเราแค่อยไปทานไปตรโดวีแล้วเข้านอนได้เลยนะครับพี่เกียรต เอาละเขาไปดูนะครับ